Lightsworn ลิงก์อีกสามใบก็12ใบหรอก
อืม แต่ไม่เคยเรียกเลยนะตัวลิงก์อ่ะ
ใช่เคยเรียกออกมาแล้วครั้งหนึ่ง อยากเห็นไหมล่ะ
อยากเห็นอยากเห็น มาเลยลูกไม้อะไรเอาไม้ให้หมด
มาไอสี่ตัว triple I เฮ้ย quadruple I
You and I
ซื้อการ์ดมาใหม่ใบ ซื้อการ์ดมาใหม่ใบหนึ่งไม่ใช่ Lightsworn แต่เล่นกับ Lightsworn ได้ ได้เลย
ดูดิว่ามันจะเป็นการ์ดอะไร
โชว์ ขอเริ่มทีหลัง
อุ้ยเชี่ยมือโคตรโหด
เฮ้ยมันไม่ขึ้นว่ะ
ขอจั่ว
เฮ้ยไอ้ละโมบโลภมากลาภหาย
มือกูโคตรโหดอ่ะตอนนี้
เฮ้ยไอ้ละโมบโลภมากเดี๋ยวลาภหาย
อี
เฮ้ย emergency อย่าบอกว่าอีนั่นมาอีกนะ
เหมือนเดิมพิสตาโต๊ด
ไม่ใช่หมายถึงว่าอีตัวสีดำอะ
อ๋อ ไอตัวพาร์มานะ
เออไอตัวที่ไอตัวแค่ทาง Lightsworn แบบอยู่หมัด
อ๋อไอดาร์กรอไอเหี้ย กูไม่เรียกกูไม่เรียก ถึงแม้มันจะเรียกได้ก็เถอะ
เรียกได้เลย
เออไอเหี้ยกูมีการ์ดแล้ว
เชื่อ กู เรียกออกมาเลยเดี๋ยวกูนั่งรอรับชะตากรรม
นับ นับนับนับเทือนรอ
แล้วเธอรอมันตาย
จริง
แต่จริงดักรอมันต้องเจอกับไอ้นั่นเอ้ยเราพยายามจัด deck ไอ้นั่นอยู่จัด deck Twilight Sworn อยู่แล้วแบบมันเล่น ค่อนข้างลำบากนิดนึงอ่ะ
สายมัน แค่ แค่ Lightsworn มันก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยแล้วนะ อันนี้ทวาย Lightsworn กูยังไม่เคยเห็นใครเล่นเลยนี่ นอกจากเองคนเดียว
จริง อ่ะ นี่ไง Lightsworn
เอา มอนเหลืองขึ้นมือแล้วกัน
รู้ไหม กูขึ้น top หนึ่งในทัวร์นาเมนต์ห้องอะตอนประถม กับ deck นี้นี่แหละ
ไอ้ Lightsworn อะนะ
Lightsworn เออเมื่อก่อนกูเล่น Lightsworn แล้วแบบไม่มีใครเอาลงอ่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มไม่มีใครเอาลงนะ ไอ้เหี้ยกูก็เอาไม่ลงแล้วว่ะ
แต่ของเสริมใหม่ๆมันเข้ามาเยอะอยู่นะ กับตอนที่เล่นเมื่อก่อน
โคตรเยอะ
จริงในยายพวก extra monster เนี่ยเมื่อก่อนนี่ไม่ยังไม่ได้ใช้เลยนะไม่เคยใช้เลย
อ่ะจบ turn
เฮ้ยเธอเนาะ เอาไงดีวะ อัญเชิญ เรือเวน่า Lightsworn Summoner ทำอะไรได้วะ
ทำอะไรได้ก็มา หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ทิ้งมือหนึ่ง
เอาเลือกผิดใบ ชิบหาย
ทิ้งมือหนึ่ง เฮ้ยกราฟเวทมาครบเลยว่ะ
ใช่ ไปที่
ให้1,000ก็เอา
ร้อยเดียว
เออ100เดียวก็เอา
เดินกัน เดินก่อนการไม่ การมันขึ้นแหละแต่แบบ ของเล่นมัน ค่อนข้างที่จะ
เฮ้ย
เชี่ย แล้วอะไรคือจัดมูลดาเกนกูไปสองใบเลย
ของดีลงไป มึงใส่มาสองใบใช่ปะ
สาม
โอ้มึงใส่ขนาดนั้นมึงมันไม่ลงหลุมก็บ้าแล้ว เอ้ากดผิด
เอาจริงๆนะใส่ เอาจริงๆจะใส่จัดเมนต์ดากุนไว้ใบเดียวก็ได้นะในเด็กก็เนี่ยแม่งมีแต่การ์ดล้วงมันอ่ะ
มาร์คเชน
เนี่ยไอ้มังกรเด็กก็ล้วงได้จัดเมน ไอ้ทวายไลท์สวอนจัดเมนก็ล้วงได้
เชี่ยมีแต่รักดักรอให้เล่นว่ะ
อ่า เอามา
นี่
เออดักรอดักรอดักรอ
กูใส่ไอเชี่ยมาร์คฮีโร่มาแค่ตัวเดียวแม่งเลย กูรู้ว่ากูใส่มาสองตัว
จะ ไป ไอ้ เชี่ยไลท์เคาน์เตอร์ไม่พออ่ะ เฮ้ย เชี่ย 4,900
4,900 เอาไปจุกๆนี่
อ้า 4,900อ่ะ
เชี่ยกูลืมใช้เอฟเฟกต์ทำลาย
4,900แล้วยังทำอะไรก็ได้ด้วย ยาก
มันทิ้งลงหลุมไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ มันไม่มีรู้มันไม่มีรู้ให้เล่นอ่ะ เนี่ยไอ้ที่โม่ไปสองตัวก็มีแต่จัดเมนต์ไดคูณเนี่ยแล้วมันไม่ติดชื่อไง
โอ้ บอแมน Lightsworn ก็เป็นจัดเมนดากอน
ใช่
ปิดชีวิตตรงนี้เลยแล้วกัน
ล่าสุดกูเอาไอ้นั่นออกไปแล้วไอ้เวอร์จา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใช้
ลงหลุมเออ
ใช่มันลงหลุมไม่พอแบบคือมันต้อง flip summon แหละ
มันก็ใช้ยากแหละแต่มันโกงตรงที่มันรีกองได้ไง
ใช่
มา เอ็งเล่นเด็กเดิมป่ะว่าเปลี่ยนเด็ก
เปิด ไม่เปิดแล้ว นี่เดิมเนี่ย ใครเปิดแล้ววะ
เล่น
มันน่าเปิดเพลงอ่ะ
เด็กนี้แล้วกัน
เราเริ่มทีหลังขอการดดีๆนะ เฮ้ยได้อยู่
ขอจั่ว
เฮ้ย จุดได้หอยลามาลาบโม่
ฟิวชั่น
เฮ้ยปันคิวฟิวชั่น อีฮีโร่ฟักกิ้งเดอะลักดักอะ
เอเนเกียไงล่ะ
ตัวเลข ตัวเลขก็มาแล้วอ่ะ มาแล้ว
บอสมันเตอร์มา บอสมันเตอร์เป็นยากกับบอสคอฟฟี่
เจอ เกียร์ทำงานโม่ ปึ๊บนี่โม่เจอ
โมติดด้วยป่ะ
เรียกออกมา skill ทำงาน
โมติดเฮ้ยทำอะไร เฮ้ยทำลาย
โอเค โอเค โอเค
เฮ้ยแข็งแกร่ง
ทิ้งมิโนวา จั่วการ์ดสองใบ skill มิโนวาโม่สองเออโม่อีกหนึ่ง แล้วก็ ติดตั้ง
การ์ดกูไปง่ายจังวะ เขาว่าเอเนเกียจะแย่งกูนี่
skill ทิ้ง เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เอามิโนวาขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็ ใช้งานทิ้งหนึ่งจั่วสอง ปึ๊บปึ๊ skill มิโนวา ปึ๊บ แล้วก็ skill เมื่อโดน special summon
เฮ้ยมันลำมันอยู่คนเดียวเลยเว้ย เฮ้ยมาแล้ว3,800
ไป เอ๊ะ อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่มีแล้วแต่วันตัวอื่นไป เมื่อกี้
เจ็บดี
กูโดนแต่นี่มึงโดนบ้าง
เขาเอนติเกียวกูไปง่าย มาง่ายไปง่าย
อันนี้ใช่ไอตัว9,000ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
กูตัว9,000นั่นแหละแต่กูไม่มี power ball ไง
เอาเหรอ
เออ
แล้วประเด็นคือ
กูจะเอาการ์ดอะไรเล่น
นี่ล้วง <laughs> ล้วง
ตึงว่ะตึงว่ะ
แล้วประเด็นคือเด็กมันจะหมดแล้ว
กูตายก่อนเด็กหมดอะดิ
อะไรเนี่ย คือไม่รู้ว่า เอ้า ไอ้เหี้ยเชติดรัวๆเลย
เซฟมาหมอบ
แล้วมันก็ล้วงจัดเมนต์แต่กูให้กูอีกใบหนึ่ง นั่นไง
<laughs> ดับเบิลจัดเมนต์ เชื่อมีเนเกต
เนี่ยไอ้จริงๆกูไม่จำเป็นต้องใส่จัดเมนต์แต่กูได้หลายใบก็ได้ เด็กกูจะหมดแล้วกูเล่นเชิญเดียวเด็กกูจะหมดแล้ว เฮ้ย
มันเกมไวไง
อ๋อคือมันต้องใช้ power bond เหรอมันถึงจะไอ้นี่
เพราะบอลมันคือฟิวชั่นแล้วก็พลังคูณสอง แล้วเอาพลังที่คูณอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันก็เลย
มาหัก life point ตัวเอง นั่นแหละ power ball
อ๋อมันก็เลยออกมาสภาพนั้นใช่ไหม
ใช่ ถ้าได้เริ่มหลังเด็กกูมันจะเก่งมากเว้ย แต่เมื่อกี้กูเริ่มก่อนกูหาคืนเลย กูฆ่าตัวตาย
เฮ้ยฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ไม่ตาย <laughs> กูยอม เออ
อ๋อ2,000
กูไม่มีการเล่นว่ะ
rematch ไหม rematch ไหม
ได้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 
เนี่ยการ์ดที่กูเพิ่งซื้อการ์ดที่กูเพิ่งซื้อใหม่มา
การอะไร เฮ้ย
หมอบอยู่อ่ะมันต้อง
เฮ้ย อ๋อไอ้ลิงก์ตัวนี้เออมึงเคยเล่นแล้วนี่หว่า
ใช่ อืม
หน้าเหมือนภาษาซัมจั๋งเลยเฮ้ย กูนึกว่ามันไม่ใช่ไลท์สวอน
จริง <laughs> เหมือนกัน skill โอ้ โอ้ โม Fucking มิลโฟด มังกร ทิ้ง เปิดไม่ได้ปะ เอาไป rematch ก็ได้เดี๋ยวให้ดูตาหน้า
ตีมอ
ไอ้การ์ดที่เพิ่งซื้อใหม่มันเป็นกับดัก
เออ กับดักเหรอ
ใช่ มันเป็นกับดักต่อเนื่องใบหนึ่ง อ้าวไม่ขึ้นด้วย
มึงใส่มาใบเดียวใช่ปะ
ใช่ กลับเข้า deck ไปนี่นะว่า ก็ Special Summon skill มิโนวาทำงาน skill ทำงาน ล้วง มังกร มังกรแดง
มังกรขาวดิ
มันไม่แดงเอ้า มังกรขาวกู ลงมา
กูเพิ่งตั้งปก Lightsworn ไปคลิปที่แล้ว
ก็
มึงจะให้กูตั้งปก Lightsworn อีกแล้วเหรอ
เอ้าจากไอ้นี่อีกอะ เดี๋ยวก็เล่นฮาๆตอนนี้ ไอ้นี่ทำไอ้นี่คลิปไอ้นี่ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
กูถ่ายตลอดแหละ
เอ้าเราเชียร์ฟูชาริตี้ไปแล้ว
เผื่อได้ moment ฮา เผื่อได้อะไรฮาๆกลับไป
อันนี้เผื่อได้อะไรฮากลับไป
เฮ้ยพระถังซัมจั๋ง
ตังสับยัง โม่ ออกมา
แต่ Lightsworn นี่แม่งของเสริมเยอะจริงนะแม่งทั้งเมทั้งเอ็กซีซิงโคร มีลิง
จริง
ขาดแค่ไอ้นู้น ขาดแพนดูลัม แล้วขาดอะไรอีกวะ
คือยังมีเลยเล่นไม่เป็น
ขาดฟิวชั่นใช่ปะ
ใช่
จริงขายนูกันขาดสไตล์
ฮะสไตล์คืออะไรวะ
โอ้เล่นแวนการ์ดกับกูมากี่ปีนี่ชินเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อคือสไตล์ไอ้นั่นเป็นการไอ้นี่ Yugioh อ๋อเล่นมุก
<laughs> นี่อัญเชิญเอนติเกียดากอน
เฮ้ยติกอนดาเกีย
และฟิวชั่นเลย เฮ้ย ทำอะไร
เฮ้ย ก็แค่เอาไปไว้เอาก็แค่เอาไปโปะเองเอ้า
เฮ้ยเนเกต
นี่คือ กูก็แค่เอา Judgment ไปแปะไปโปะ
ไม่ให้โปะ
เฮ้ย มันไม่ให้โปะแล้วมันเรียก4,000
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
เฮ้ยมันสัมภาษณ์ Judgment ดากูว่ะ ก็ตายดินั่นไง มันได้มันไม่ใช่อะไรสมวนป้องกันไม่ได้
ขอจิ้มอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตาย เออ
นี่500ตี มุงมิง
เข้า เอื้อ นี่ไงฝันกันลุกฝันกันรับ เชี่ยมืออย่างนี้
กูพวกช่วงนี้กูโจไม่ได้เพราะวอลแล้วว่ะ เฮ้ยชินของเล่นหมดว่ะ
ไงดีวะ
มันกลายเป็นเกมที่เริ่มก่อนแพ้ได้ไงวะ
จริง เอ้า
ถ้าขอใช้งาน
อะไรอะ
นิกกี้
อะไร เอ้า
โคตรเก่งอะเอนดิเกียดากอน แต่มันยืน500ดิ นี่ไงแล้วมึงก็ตี500กู
อ่ะ
เฮ้ย ล้างบอร์ด เออ กลายเป็นกูซวยแล้ว
นั่นคือ ดีนะเมื่อกี้จวดที่ได้ไอ้นี่มามังกรล้วง
อ๋ออะไรสวอนดากอนลิงอะนะ
ใช่ คือความสามารถของมันอ่ะคือถ้าเกิดว่ามัน ลงสุสานน่ะ
เฮ้ย ทำไมมีการซักผ้า
ใช่นี่แหละการที่ซื้อมาใหม่
อ๋อ โอ้นึกว่าการ์ดอะไรน่าตื่นเต้นที่แท้การ์ดซักผ้า เอฟเฟกต์ทำงาน
ก็มันบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการโม่มันจะโม่เพิ่มไง
อ๋อ
ใช่ไหมวะเออประมาณนั้นอ่ะมันช่วยโม่ได้อ่ะแบบโม่เทระใบแต่ประเด็นคือมันสามารถเจ็บการ์ดจากหลุมขึ้นได้อะ
แต่ว่ามึงก็ต้องใส่มึงก็ใส่ตัวดราก้อนเมดที่มันซักผ้าได้ด้วยนะ อันนั้นก็โม่เหมือนกัน
อ่ะ
เมื่อ
อ๋อใช่
ดูดสเปรย์โม่
แต่นั้นมัน แล้วมันมีดิ
ก็ยังหาทำ special มันได้นะ
ไงดีวะ เอ้าชิบหายแล้ว ผิดแผนวะ เอ้ามันกดผิดด้วยโอ้โห คอมโบผิดที่ รวนเลยกู
เอ้าคอมโบผิดก็มา จั่วแห่งโชคชะตามาเถอะสาธุ
combo ผิดทีล้วนเลยเอ้า ลืมไปตัวต้องโม่
แล้วก็โมติด เฮ้ย 4,100
แล้วก็โม่ต่อ ลิ้นกูจะหมดแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยกูจั่วไม่โชคชะตาเลยว่ะ
รู้ไหมว่าทำไมไอ้มังกรเหี้ยที่พลังไม่เวอร์
มันบวกพลังตามหลุมปะ
ใช่ตาม Lightsworn ที่อยู่ในหลุม300อ่ะ
มีแค่นี้ มีไอ้แค่เท่านี้ ยิง 1,100 ฝากรอยแผล
เฮ้ย คิวกับรัวๆเลยว่ะ มา เพิ่มอีกสักใบ มีช่องทำเมี่ยว skill ทำงาน ขอโม่ ปึ๊บ ไม่มี tuner ว่ะ
จะซิงโครเหรอ
อันจริงๆนะ อันจริงๆเราใส่ไอ้นี่มาแล้วนะไอ้ตัวที่มันสามารถรีกองได้อะแต่ว่ามันรีได้แค่ monster
ก็ไม่แย่นะ
ใช่
เอฟเฟกต์สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ
แต่ว่า มันเป็น synchro ดิ มันเป็น synchro 8 ดาวเอ้ยมันเป็น synchro 7 ดาว
นี่ เอฟเฟกต์มันลงมา นำการ์ดขึ้นมือ
ก็ต้องมี tuner 3 ดาว นี่อันนี้4 ดาว อ๋อนี่ไงเรียกได้นี่หว่าอันนี้7 ดาวอะไรอะเอาวัตถุดิบขึ้นมาเฮ้ยเอนติเกียดาร์กโกเลม ไอตัวนี้ไม่ที่ว่าอาจารย์เอามันกระทืบ ยูกิจูไดนี่
คนละตัวกัน
ไอตัวที่อาจารย์มันเอามาทึบอยู่ใดคือตัวไหนวะ
เอนติเกียโกเลมปะ ไอตัวนี้น่าจะตัวใหม่นะ
ใช่ ก็คือไอตัวแรกสุดเลยใช่ไหมยังไง
น่าว่า ไม่รู้เหมือนกันอะเรา โอ้กี่ปีแล้วภาคเก๊ก
เป็นไม่ต้องกลัว แพ้ไม่ได้กด เอาจริงๆนะเทิร์นหน้ามันกดจบเทิร์นกูก็แพ้เลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงนี่ไงกูโม่อีกสามไอ้โม่อีกสี่
อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วแมตช์นี้แม่ง โคตรสูสี สูสีได้ไงวะบอร์ดกูไม่มีเลย
ไม่เชื่อแซลมอน แต่อย่างนั้นกูขอตรงโตตามเลย
อย่างน้อยมึงโชว์เท่ก่อนตาย
ยังมีอีกยังมีอีก
โม่ไม่ได้แล้วเว้ย
โม่ไม่ได้แล้ว
<laughs> โม่ไม่ได้แล้ว นี่กูลงมากูยิงไลท์พอยต์
เฮ้ยกูไม่ได้ทำ
อีแน่ เอ้า เอื้อโดนเนเกต
ตัวนี้เกต
กูดิ้นกูดิ้นกูดิ้น
เฮ้ย ดิ้นดิ้น
ไม่ได้
เฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
<laughs> บายบาย
ไม่ เอ้าทำไมกูไม่จัว
เอ็มมาเบอร์เดย์จั่วไม่ได้ <laughs> โอ้อย่างจบ
จริง